สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องบ้านเฮาทุกทุกท่านเลยนะคะเช้านี้ค่ะนิดามาแต่เช้าเลยเนาะ นี่นิดาจะพาพี่พาน้องเฮามาเบิงแปลงกล้วยนะคะ แปลงกล้วยด้วยสองมือหน่อยๆของนิดาเอง <laughs> ความจะได้ผลผลิตแล้วค่ะพ่อพี่น้องค่ะพุ่นนะ ก็เลย มีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาได้ชมนำกันค่ะ นี่เช้าๆแบบนี้บรรยากาศดีๆเลยเนาะแปลงนี้ก็เป็นแปลง กล้วยผสม <laughs> ผสมแนวใดตีผสมคือนิดาปลูกผสมกันนะคะคือนิดาแบ่งโซนค่ะ แบ่งโซนทางนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ นี่และก็โซนอีกฝั่ง ทางนั้นเนาะนิดาก็จะเป็นแบบกล้วยหอมกล้วยสายพันธุ์เนาะเดี๋ยวเราจังย่างไปเบิ่งนำกันนะคะ นี่กานิดาก็เริ่มปลูกมาเป็นระยะเวลา8 เดือนแล้วค่ะพี่น้องค่ะกำลังความจะมีบางต้นก็ได้ออกปลีแล้ว นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำว้าค่ะ เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นน้ำว้า ความจะออกปลีแล้วค่ะ <laughs> บางต้นก็ได้ตัดปลีแล้วออกเครือแล้วค่ะ เนี่ยระหว่างหลุมกล้วย <laughs> นี่น่ะก็จะมีบักเขือ มีมันแน่ เนาะเนี่ยเครือมันค่ะ เครือมันแก้วมันม่วงค่ะ แล้วก็ตอนแรกอ่ะ แถวเนี่ยนิดาคิดว่านิดาจะลงไม้ป่านิดาก็เลยเอาพวกยางนานี่ค่ะ ยางนามาข่าจั่งซี้ค่ะมาลง เนาะมันก็เลยแซมกันค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เนี่ย <laughs> ขึ้นนำกันไปเลย นี่ให้กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงไปในโตเลยเนาะ เนี่ยฝั่งข้างล่างนิดาก็พยายามปลูก พยายามแบบปลูกของอยู่ของกินนำจะมีพวกบักอื้อแล้วก็ข้าวโพดแต่ว่าข้าวโพดกำลังปลูกเดี๋ยวเราจั่งย่างไปเบิ่งโซนนั้นเนาะนิดาพาย่างเบิ่งกล้วยฝั่งทางนี้ก่อนค่ะกล้วยน้ำว้านี่โอ้โหปีนี้ค่ะ หัวปลี <laughs> เนี่ยเวลาเราได้ย่างเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะของคนเฮ็ดเกษตรเนาะ เวลากล้วยออกลูกออกปลีจั่งซี้ค่ะเราก็จะยิ้มได้มีความสุขได้เนาะเนี่ยความจะออกคือกันค่ะ เนี่ยแหลมๆมาแล้วความจะออกคือกัน เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งก่อนเนาะจั่งมาเว้ากันว่านิดาดูแลแบบใดปลูกแบบใดนะคะ นี่ ตรงที่ช่องห่างระยะของกล้วยอะ ตรงช่องเนี่ย ระยะเนี่ยนิดาปลูก 2 เมตรค่ะ ห่าง 2 เมตรเนาะ แล้วก็ช่องไฟตรงนี้คือ 2 เมตรครึ่ง เกือบ 3 เมตรแล้วค่ะ 2 เมตรครึ่งประมาณนี้ แนวฟังเพลงค่ะ <laughs> น้อยๆแน่ๆนิดาก็เอาอันไม้ค้ำเด้อค่ะ เคยแบบว่าบ่ค้ำแล้ว พอตาลูกเขาใหญ่อะหักเครือลง อู้ เสียดายค่ะ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เนาะ ก็เลยน้อยบ่ใหญ่นิดาค้ำไปก่อนเลย <laughs> นี่ก็จะมีข่าค่ะ ก็ลงข่าเป็นแถวเนี่ย บ่แม่นพอตัดแล้วบ่นี่นะ ได้บรรยากาศคักค่ะ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้วเนาะ ก็ดูแลสุขภาพกันนำเนาะ เนี่ยเริ่มใกล้จะพอตัดแล้ว น้อยๆแน่ๆก็เป็นนำเขาเด้อพู้นนะ <laughs> เนี่ย ย่างมาเบิ่งทางนี้ เนี่ยนิดาก็จะลงบักอึ แล้วก็อาจจะมีไม้ผลแซมนำเนาะ เนี่ยขนุนค่ะ แล้วลงบักอึนี่ความจะเป็นหน่วย อันนี้โซนนี้คือนิดาก็เสียหญ้าออก กำลังเสียหญ้าออกให้เขาค่ะ เสียหญ้าออกให้กล้วยแล้วแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาฟางมาคลุมเนาะ แต่ว่าตอนนี้นิดาคือนิดาเก็บมูลงัวเนี่ยมาเทก่อนค่ะ เก็บมูลงัวมาเทเสร็จแล้ว นิดาคิดว่าจะเอาฟางคลุมเนาะ ความเกี่ยวข้าวอยู่ บ่คันมีฟางค่ะ <laughs> ความเกี่ยวข้าวแล้ว เดี๋ยวมีฟาง นิดาจะเอาฟางมาคลุม เดี๋ยวช่วงนี้ก็ได้เอาแบบพวกขี้งัวมาใส่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ปุ๋ยของนิดาก็คือขี้งัว บางเทื่อถ้านิดาหมักขี้งัวได้ หมักดินได้ทัน นิดาก็จะเอาปุ๋ยหมักนั่นแหละมาใส่ค่ะ เนี่ยก็จะปลูกบักอึไปนำขุมกล้วยละค่ะ มันก็มีทั้งต้นงามแหน่ บ่งามแหน่ เนี่ยหลุมนี้ก็บ่งามปานใด <laughs> ได้ย่างเข้ามาจั่งซี้ ชมบรรยากาศจั่งซี้ก็มีความสุขเด้เนาะ นี่ <laughs> สอง สาม สี่ ห้า หวี ก็เป็นอีกความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะ เนี่ย บักม่วงบักมัน มีก็เอามาลงมาปลูกไว้ค่ะ อันนี้ก็เฮาก็เสียหญ้าออกปุ๊บ เดี๋ยวเฮาเอาฟางมาคลุมเนาะ เนี่ยค่ะ ปุ๋ยก็คือนิดาจะเทขี้งัว เทปุ๋ยคอกใส่เลยเนาะ เนี่ยโซนเนี่ย <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นกล้วยหอม แต่ว่ากล้วยหอมบ่ทันได้งามปานใดค่ะ เนี่ยกล้วยหอม แถวนี้จะเป็นกล้วยหอม แล้วก็นิดาก็ลงไม้ป่าไปแซมนำ เนี่ย จั่งซั้นน่ะ นิดาก็จะลงประดู่ พะยูงนะคะ มองเห็นบ่ค่ะ อันนี้ฝั่งโซนทางนี้จะเป็นกล้วยหอม เนี่ย เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งไม้ป่าไปนำว่ามันปลูกนำกันได้บ่ปลูกนำกันจั่งใดนะคะ เนี่ยนิดาก็จะปลูกไม้ป่าแล้วก็แถวแถวข้างไม้ป่านิดาก็จะลงแบบปลูกหญ้าไว้ให้งัวนำค่ะ ใช้พื้นที่มันเป็นประโยชน์ <laughs> เนาะตรงพอไม้ป่านี่นิดาปลูกปีครึ่งไปปีครึ่งแล้วเด้ค่ะนี่ เนี่ยได้ส่ำนี้แล้วค่ะ ปีกว่า ตอนแรกอะ ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆอะดินบ่ค่อยดีค่ะ นี่เรามาเริ่มต้นใหม่เนาะเราก็ค่อยๆพัฒนาดินไปค่ะ ระหว่างเนี่ย พอแต่ไม้ป่าได้ เติบโตได้พอเป็นพืชพี่เลี้ยงได้นิดาก็ลงผักหวานค่ะ นิดาจะลงผักหวานใต้ไม้ป่าเนี่ย เวลารดน้ำก็จะรดไปนำกันได้เลย ก็ถือว่าเขาขึ้นได้อยู่เนาะ ตอนแรกอะคิดว่าผักหวานน่ะจะขึ้นยากขึ้นบ่ได้ค่ะ ก็เลยลอง แต่ว่าลองเอามาเพาะเบิ่งเนาะ พอดีว่าพี่พิยะส่งเมล็ดมาให้อะ ส่งเมล็ดมาให้แล้วทีนี้นิดาก็เอามาเพาะเนาะ เพาะแล้วก็เลย แบ่งๆให้พี่น้องไปปลูกนำแล้วก็เราก็เอามาลงพร้อมค่ะ เนี่ยก็จะเป็น เนี่ยเบิ่งแอบอยู่ข้างในก็มีเด้อค่ะกล้วย <laughs> เนี่ยนิดาก็จะลงแบบเป็นไม้ป่าไปข้างๆขอบๆนี่ เนี่ยค่ะผักหวาน เนี่ยบ่อึดแต่ของอยู่ของกินเนาะคันเราได้ลงมือเฮ็ดเราได้ลงมือปลูกเนาะค่ะ มันจะแสงรบกวนจักหน่อย เนี่ยค่ะ ปลูกผักหวานไว้ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจปลูกผักหวานก็ลองย้อนไปเบิ่งคลิปก่อนๆเนาะนิดาได้ลงไว้อยู่วิธีการเพาะผู้ใดปลูกบ่ขึ้นหรือว่าปลูกขึ้นแล้วมีความคิดมีการแนะนำแบบใดแนวใดก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เนาะ นี่ค่ะ เปิดรับความรู้ใหม่ๆบ่ปิดกั้นกันเนาะนี่เราก็จะได้แชร์แต่สิ่งดีๆให้กันเนาะเนี่ยค่ะนิดาก็จะเอาแบบทยอยเอามูลงัวเอาขี้งัวที่เราเลี้ยงนี่ล่ะนิดาบ่ได้ซื้อปุ๋ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี <laughs> นิดาก็จะเอาขี้งัวเนี่ยมากองไว้จั่งซี้เลยค่ะ นี่ก็กองบ่ทันได้แล้วเนี่ย นี่เป็นกล้วยหอมค่ะ แต่เดี๋ยวจะได้มาขุดหน่อเขาออกแล้วเนาะ เพราะว่ากล้วยหอมเขาบ่มักหน่อหลาย เดี๋ยวจะมาขุดหน่อออก น่ะผักหวาน นิดาถือว่าก็โอเคอยู่เนาะ ผักหวานค่ะบ่คิดว่าเจ้าของสิปลูกได้ขนาดนี้นะคะ <laughs> อันนี้นี่น้อยๆแค่นี้ก็มีความภูมิใจแล้วเนี่ยค่ะนี่บ่คิดว่าเจ้าของจะปลูกได้บ่คิดว่าเราจะปลูกขึ้นนะคะ เพราะว่าดินโซนทางนี้มันก็บ่ดีปานใดเนาะ ก็เอามาปรับปรุงดินใหม่ค่ะ เนี่ยตามแบบไม้ป่านี่ต้นประดู่ตามใต้ต้นไม้ป่านิดาวางแผนไว้แล้ว คือพอจะได้ไม้ป่าเป็นพืชพี่เลี้ยงได้ปุ๊บนิดาจะลงผักหวานเลยค่ะ เพราะว่ายายมัก <laughs> คึดฮอดยายก็ต้องเนี่ยล่ะ แทนความคึดฮอด ทองม้วน เบิ่งพู้นน่ะค่ะ นี่ศัตรูพืช <laughs> ไปแล้ว ไป ไป ทองม้วน ไป ไป โซนทางนี้ก็จะเป็นกล้วยหอม เนี่ย หอมบุตรศรีจากพ่อบุตรดา นี่แหละค่ะ พันธุ์กล้วยกะแบ่งปันนำพ่อแน่ แบ่งปันนำเอื้อยอ้ายแน่เนาะ นี่ เฮาเอามาปลูก เฮาก็จะได้แบ่งปันต่อๆ ไปเนาะ แต่อันนี้จะเป็นกล้วยน้ำไทยค่ะ นิดาเพิ่งซื้อมา จะสังเกตว่ามันจะน้อยกว่าหมู่ เนี่ย น้อยกว่าพวกเพื่อนๆ เขา เพราะว่าหลุมนี้คือปลูกน้ำว้า ปลูกน้ำว้าไปแล้วบัดนี้ตอนที่ฝนเร่งๆ อ่ะ เขาตาย ทีนี้นิดาก็เลยได้กล้วยน้ำไทยมา ซื้อกล้วยน้ำไทยมาปลูก เพาะไว้โดนเติบจักหน่อย <laughs> เนี่ย นิดาก็จะลงข้าวโพดค่ะ ใกล้ๆ คุ้มกล้วย นิดาก็จะลงข้าวโพด โซนนี้จะเป็นข้าวโพด ความจะตะมุตะมิขึ้น เนี่ย ให้มันได้มีหลากหลายอย่างอะ ให้มัน เฮาใช้พื้นที่ให้มันเป็นประโยชน์เนาะ นิดาก็เฮ็ดให้มันได้หลากหลายอย่างค่ะ เนี่ย ข้างคุ้มกล้วยจั่งซี้ค่ะ เฮาก็สามารถที่จะลง เนี่ย บักอึบักแตง บ่ต้องลงข้าวโพดก็ได้ค่ะ ลงบักอึบักแตง แนวนี้ก็ได้เนาะ แล้วเสียหญ้าออกให้เขา แล้วก็เดี๋ยวเฮาก็จะเอาฟางคลุมค่ะ มันจะย้อนแสงจักหน่อยเนี่ยค่ะ ป่ากล้วยน้อยๆ อยู่บ้านสวนของขวัญเฮาค่ะ มื้อนี้อากาศดีแฮง บรรยากาศดีดี ก็เลยมาช้าๆ <laughs> ให้เป็นเวลาแบบ slowly slowly จักหน่อยเนาะ <laughs> นี่ เพื่อพี่น้องท่านใดที่แบบอยากเอาไป อยากมีสวนกล้วยน้อยๆ อยู่หลังสวน อยู่หลังเฮือนจั่งซี้ก็ลองเอาไปเฮ็ดเด้อค่ะ นิดาก็ปลูกระยะห่าง 2 เมตรค่ะ ช่องไฟที่ ช่องย่างที่ย่างเนี่ย นิดาจ่งไว้ 2 เมตรครึ่ง ก็บ่ 2 เมตรครึ่งปานใดดอกค่ะ บางช่องก็ 3 เมตรค่ะ เนี่ย จั่งซี้ค่ะ บางช่องก็ช่องใหญ่กว่า นิดาก็กะๆ เอาเนาะ อันนี้ก็หอมคือกันค่ะ แล้วเวลาที่เฮาให้น้ำกล้วย เฮาก็จะได้ให้น้ำข้าวโพดไปนำ เนี่ย <laughs> กำลังตุมุติมิขึ้น น้องกำลังแทงอันนี้ขึ้น เนี่ย ก็จะดอกแค โอ้ ได้มาเก็บดอกแคนะ แคกำลังจะเป็นดอก เนี่ยค่ะ เนี่ยกำลังเป็นดอก <laughs> บานแล้ว พู้นน่ะ ปลูกไปค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆ เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เฮามักอิหยังเฮาก็ปลูกอันนั้นเนาะ นี่ พื้นที่ตรงนี้ก็บ่หลายดอกค่ะ แปลงนี้นิดาลงประมาณ 100 กอ กล้วยประมาณ 100 กอค่ะ เนี่ยก็จะเป็นข้าวโพดน้อยๆ <laughs> แต่ไม่ขึ้น เนี่ยฟักทอง บักอึ ว่าจะลงบักแตงอีกอยู่เด้ค่ะนี่ แต่บ่ทันได้มีเวลา ช่วงนี้แม่พาเกี่ยวข้าวเนี่ย บักอึกำลังความจะได้เป็น เนี่ย เวลาเฮาหดน้ำกล้วยเนี่ย เฮาก็จะได้หดน้ำบักอึนำ เพิ่นบักม่วง <laughs> ความจะลง นี่ มักอิหยังกะปลูกอันนั้นค่ะ นี่ จุดนี้ ย่างมาจุดนี้ นิดากำลังเริ่มทยอยลงพืชผักสวนครัวเฮาเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันกำลังจะเข้าหน้าหนาว เข้าหน้าหนาวเฮาก็ต้องไปตามสภาพอะ ช่วงนี้ก็ต้องลงผัก เนี่ย ถั่วพู พู้นเอาเฮ็ดค้างไว้พร้อม ถั่วพูในแปลงกล้วย <laughs> ให้แบบว่ายามมื้อเช้าน่ะย่างเข้ามาคือแบบอยากเบิ่ง อยากสูดอากาศลึกๆ อยากหายใจลึกๆ แล้วก็เบิ่งผลงานเฮา โอ้ เฮ็ดแบบนี้ แบบนี้ มันก็ได้ผลผลิตอยู่ตั่วล่ะเนาะ หรือว่าแบบเฮ็ดแล้วมันบ่ได้ผลผลิต เฮาก็ลองวิธีใหม่ ปรับเปลี่ยนวิธีใหม่เด้อค่ะ พี่น้องท่านใดที่เฮ็ดเกษตรแล้วท้อก็เป็นกำลังใจให้เนาะ สู้ๆ ค่ะ ล้มแล้วเฮาก็ต้องลุกค่ะ <laughs> ล้มแล้วบ่ล้มเลิก จั่งใดมันก็ต้องสำเร็จค่ะ นี่ข้างถั่วพู นิดาก็เฮ็ดง่ายๆ ปุ๋ยก็คือขี้งัวนี่ล่ะค่ะ ยามเฮาเสียหญ้าก็เอาหญ้าถมโคนๆ กล้วยนำแหน่ เนี่ย มาโซนทางนี้ <laughs> อันนี้ผักนิดาบ่ทันได้สำเร็จปานใด มามุมนี้ค่ะ <laughs> พามามุมนี้อีก นิดาเฮ็ดเป็นแปลงผักค่ะ เนี่ย เฮ็ดเป็นแปลงใส่แบบช่อง ระหว่างช่องกล้วยไปเลย เนี่ย เฮ็ดแปลงผักไปเลยค่ะ นี่มีแค มีแคแดงพร้อมเด้ค่ะ ฟั่วน่ะ กำลังจะบานแล้ว เก็บไปลวกพอดีพอดี เก็บไปลวก เดี๋ยวมองมาข้างล่าง อาจจะเป็นข้าวโพด เพราะว่าแถวนี้นิดาลงข้าวโพดไปเบิดเลย เดี๋ยวช่วงข้าวโพดใหญ่หรือจั่งใด เดี๋ยวเราจั่งมาอัปเดตกันอีกเทื่อเนาะ นี่ค่ะ ถ้าเราเว้นระยะห่างให้เขา เสียหญ้าให้เขาแล้ว เนี่ย ช่วงฤดูเนี่ย เป็นช่วงฤดูที่เราจะลงผัก นิดาก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดแปลงผักไปเลย น่ะ <laughs> เนี่ย ความจะขึ้นร่องขึ้น หมักดินใส่ขี้งัว จะสังเกตว่าตรงโคนกล้วยเนี่ย นิดาจะเทขี้งัวไปเลย เนี่ย ปุ๋ยของนิดาก็คือขี้งัวนี่ล่ะ เราบ่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีดอกเนาะ เนี่ยค่ะ กล่องปุ๋ยขี้งัวเฮา <laughs> ดอกแค เก็บดอกแคไปพร้อม มันเป็นบรรยากาศที่แบบ ที่เฮาต้อง ที่แบบเฮา พอเฮาลงมือเองอะค่ะ เฮาลงมือเองแล้วเฮาแบบย่างเข้ามาจั่งซี้ ยามมื้อเช้าเนาะ ย่างเข้ามาจิบกาแฟไปนำจั่งซี้ค่ะ มันก็มีความสุขเด้เนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์อยู่หัวไฮ่ปลายนาของเฮาเนาะ นี่ ตอนที่นิดาปลูกกล้วย นิดากะฮองหลุมด้วยขี้งัวคือกันนะคะ เอาขี้งัวนี่ล่ะฮองก้นตรงหลุม แล้วกะหมักไว้ เสร็จปุ๊บ นิดากะลงกล้วย ตอนที่ช่วงระหว่างที่เฮาหาท่อนพันธุ์กล้วยนะคะ ขุดหลุมไว้ แล้วก็เอาขี้งัวฮองไว้ ซงๆ ดินไว้เนาะ พอแต่ไปขุดหน่อกล้วยไปนั่นมาแล้ว ได้หน่อกล้วยหน่อหยังมาแล้ว พร้อมแล้ว เฮาก็เอามาลงค่ะ ลงแล้วก็ปลูกธรรมดาค่ะ ปลูกธรรมดานั่นแหละ ลงแล้วก็หดน้ำ แล้วก็แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการดูแลรักษา การบำรุงก็คือเสียหญ้าเสียยูออกให้เขานี่ล่ะเนาะ เนี่ย นิดาความจะเสียหญ้าแล้วๆ ก็เลยจะฟ้าวเกี่ยวข้าว <laughs> ฟ้าวเกี่ยวข้าวเพื่อที่จะเอาฟางมาคลุมดิน คลุมหน้าดินไว้ เพื่อบ่ให้หน้าดินแห้งเนาะ เนี่ย น้ำ ส่วนเรื่องน้ำอะ เรื่องน้ำนิดาก็ใช้แบบง่ายๆ ค่ะ นิดาก็ใช้แบบง่ายๆ เนี่ย นิดาก็เอาสายยางลากมา เพราะว่าคันต่อสปริงเกอร์มันต้องใช้ทุน นิดาบ่ทันได้มีทุน นิดาก็ต่อสายยางมาแบบนี้ค่ะ หดให้เขาไปก่อน หดให้เขาพางไปก่อนเนาะ เนี่ย นิดาก็ต้องต่อสายยางมาหด ลากหดค่ะ เฮ็ดง่ายๆ เลยค่ะ บ่คันได้เฮ็ดน้ำหยดน้ำหยังคือเพิ่นเนาะ บ่คันได้แบบเฮ็ดสปริงเกิลสปริงหยังคือเพิ่นค่ะ เฮาก็ต่อสายยางนี่ล่ะ หดไปเลย ใช้ช่วงเวลาว่าง ช่วงแบบอยากนั่งเล่น <laughs> จิ้มโทรศัพท์ไปนำ นั่งหดน้ำกล้วยไปนำ โอ้ย เป็นบรรยากาศที่แบบมันมีความสุขอะค่ะ แต่ว่าการเฮ็ดเกษตรน่ะ นิดาอยากฝากแค่ว่าเฮาต้องบ่เป็นหนี้ เฮาต้องบ่ไปกู้เงินมาเฮ็ดนะคะ นี่ เพราะว่าการเฮ็ดเกษตรมันก็ต้องใช้ระยะเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย มื้อนี้นิดาก็บ่มีหยังหลายค่ะ เอาบรรยากาศอยู่หลังคอกงัว หลังสวนของขวัญเฮามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำกัน เอาแปลงกล้วยน้อยๆของเฮามาให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะ เพื่อจะได้เอาไปปรับใช้เนาะ กับสวนกล้วยเจ้าของเฮ็ด เฮาต้องลงมือเฮ็ดนะคะ ลงมือทำคือคำตอบเนาะ อาจารย์เพิ่นว่า อาจารย์เพิ่นสอนไว้เนาะค่ะ เนี่ย หน่อกล้วยก็กำลังสิขึ้น กำลังสิงาม เนี่ยค่ะ เฮาก็เฮ็ดไปแบบนี้แหละค่ะ ถ้าได้ผลผลิตขึ้นมา เฮาเห็นความสำเร็จมันก็มีความสุขเนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดล้มเหลวก็อย่าฟ้าวล้มเลิกเด้อค่ะ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ นี่ อันนี้กล้วยร้อยหวีค่ะ กล้วยร้อยหวี <laughs> นี่กำลังจะเป็นเครือเป็นหยังออกมาแล้ว ก็เริ่มทยอยจะเห็นผลแล้วค่ะ นี่ระยะเวลา 8 เดือน ค่ะ นิดากะเอาแปลงกล้วยน้อยๆ มาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำกัน ปลูกผสานเนี่ย บ่มีบักอึบักแตง บักข้าวโพด อิหยังเสียค่ะ กะลงกะใส่ไปเลยนะคะ มื้อนี้กะมาพบพ้อกันเพียงแค่นี้ค่ะ พ้อกันใหม่เนาะ คลิปใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ